ห้องเย็นท่าข้ามผงาดแชมป์ฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบสาม วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ท่าข้ามสนามชัยฝ่ายพัฒนาฟุตซอลและฟุตบอลชายหาด สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจัดพิธีมอบแชมป์การแข่งขันฟุตซอลไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สำหรับแชมป์ในปีนี้ตกเป็นของสโมสรห้องเย็นท่าข้ามที่ลงแข่งไปแล้ว ยี่สิบห้า นัดมี เจ็ดสิบสาม คะแนนทิ้งห่าง Black Pearl United อันดับสองเป็น ห้า คะแนนโดยที่ยังเหลือการแข่งขันอีกหนึ่งนัด พิธีมอบถ้วยแชมป์ได้รับเกียรติจากอดิศักดิ์เบญจศิริวัลย์อุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ฝ่ายฟุตซอลและฟุตบอลชายหาดพร้อมด้วยสุทินบัวตูมผู้จัดการทีมฟุตซอลทีมชาติไทย โรจนสิทธิ์มีนิตซิ่งรองผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน โดยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง คุณสมประสงค์ปัญจลักษณ์ประธานกรรมการ และประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไพม์โรดพาวเวอร์จำกัด มหาชน สำหรับการแข่งขันฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบสาม ยังเหลือเกมการแข่งขันอีกหนึ่งสัปดาห์ ซึ่งจะแข่งขันในวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก